เลือก starter ทีไรหนักใจทุกทีนะ ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวอะไรนะครับ ทางก็มาตัวนี้แหละนะครับ Mudkip ต้องตัวนี้แหละ เอ้ยหรือตัวนี้ดีวะ ตัวไหนดีท่านผู้ชม มางั้นเราเป็น Mudkip แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยแล้วกัน มา ตัวนี้แหละ เออ ตัวนี้ดีละ ไป let's go ว่ะน้องชายพี่ เกิดมาทั้งทีนะ เราต้องมองหากล่องกันก่อนเลยนะครับ เป็นกล่องต้นเกมนะ โอเค เราก็ได้เตียงจากของหมู่บ้านมานะครับ มา ได้เป็นนาฬิกาทรายนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะ ทางก็ต้องเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมาคือการเปิดกล่องนะ ก็หยิบขวานมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็เอาขวานมาทุบกล่องอีกทีหนึ่งนะ เออ นี่แหละการหลุดของของจริง แล้วก็อย่าลืมมาหลุดของข้างบนโปเกมะด้วยนะครับ มา พยายามขุดให้หมดทุกกล่องเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีของที่แบบเป็นโปเกบอลด้วย เป็นอาหารด้วย เป็นไอ้พวกยาต่างๆนะที่สามารถเอาไปฮิวได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ มีบอลที่ล่องหนอยู่นะครับ ให้เรากดคลิกขวานะ ผมได้เป็น Flying Gem นะครับ เป็นเจมธาตุบินนะ เออ ท่านก็น่าจะไม่ได้ใช้ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ โอเค งั้นก็ขุดมาก่อนนะ คือแบบของเยอะมากจนเต็มตัวเลยนะครับ เอาของที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับ เอามาขายนะครับ มา นี่แหละคือหนทางรวยที่แท้จริงของการ robber จากนั้นเนี่ยผมก็เดินทางมา loot ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่แบบปกติก็ไม่เคยเข้ามานะ ปรากฏว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบเพิ่มความเร็วอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ speed นะครับ คือแบบโหเดินได้ทั้งวันอะ โอ running boot นะ เป็นรองเท้าที่แบบเหมือนในเกมโปเกมอนเลยนะ เวลาแบบเราออกจากบ้านใช่ไหม แม่ก็จะให้รองเท้ามาคู่หนึ่งนะครับ ถ้าเราวิ่งได้นะ ก็อารมณ์ประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นเลย เออ เสร็จแล้วแบบโคตรซิ่งอะ โคตรซิ่ง อยู่นิ่งๆไม่ได้ โคตรซิ่ง โคตรซิ่ง โคตร sad อะ โอเคมา ต่อมาคือมาจับเจ้าตัวสตาร์ลี่นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนกอินทรีนะ เก็บไว้ในทีมไม่ใช่หรอก ปาไว้ก่อนนะ ปรากฏว่าติดฮะ เออ ท่านก็ดีเลยนะครับ เก็บไว้นะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เอิมเขาเรียกว่าการจับโปเกมอนไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้จะปั้นเวลปั้นอะไรนะ เพราะว่าเป็น part แรกนะครับ ก็พยายามรวบรวมโปเกมอนไว้ก่อน อืม เพราะว่าตอนนี้โปเกมอนมันก็แบบยังเวลน้อยกันอยู่นะครับ ก็ยังสู้ใครไม่ได้นะ ก็เลยแบบยังไม่เอาไปต่อสู้กับใครนั่นเองนะครับ อืม ผมปรับเป็นโหมดยากนะ แต่มันไม่ใช่โหมด hardcore นะ ถ้าเป็น hardcore นี่คือน่าจะตายนะ ตกที่สูงตายนี่แหละ ไม่ใช่อะไรกับอดอาหารตาย มีตายสองอย่างสำหรับผม เดินมาได้สักพักฮะ ก็เจอกับแกสลี่นะ เป็นร่างแรกของเกงก้านะครับ แล้วอยู่ในที่มืดด้วยพอดีนะครับ ที่มืดนี้ต้องใช้ดัตบอลนะ แต่ผมลองใช้โปเกมอนไปก่อนนะครับ ให้มันหมดไปเลย โอกาสติดน่าจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างน้อยนะ ก็พยายามใช้ การเพิ่มโอกาสการติดโดยการมีบอลหลายๆลูกนะครับ ถ้า part หน้าๆต่อๆไปน่าจะมีบอลมากกว่านี้นะครับ ที่จะ รองรับได้แบบสถานหลายสถานการณ์ อืม ซึ่งบอลก็ยังมีแค่นี้อยู่นะ บอกเลยว่า part ต่อไปนี้บอลเยอะแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าตุนบอลของแท้ ผมใช้เป็นดัตบอลนะ โอกาสจับในที่มืดจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันนับว่ามืดไหมนะ แสงมันน้อยๆ น่าจะมืดเหมือนกันนะครับ ผมก็สแปมเข้าไปเรื่อยๆนะ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น โอเค นี่ก็เป็นถือว่าเป็นการจับเสร็จสิ้นนะครับ ได้ แกสลี่นะ เข้าอยู่ในทีมเรานะครับ ตอนนี้คือผมกด R ไม่ติดนะ เนี่ย นี่คือผมกดปุ่ม R ละ แต่ปุ่มมันไม่ออกมาครับ ก็คือ mod เนี่ย ปุ่มมันทับกันนะ กับ กับอย่างอื่นนะครับ เออ ทางไหนก็ต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ โอเค ตั้งค่าเสร็จแล้ว เจอถ่านนะครับ ถ่านก็เอาไว้เผาเหล็กนะ ไอ้พวกเหล็กพวกอะไรต่างๆนะ ก็ ก็ได้ใช้นะครับ ทางก็เก็บมาไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดินเข้าไปในถ้ำสักพักก็จะเจอเหล็กนะครับ ถ่านนี้ก็เอาไว้เผาเหล็กนั่นแหละ โอเค ตึ๊บ เฮ้ย มา ได้เวลาสู้ละ เฮ้ย ผมส่ง Mudkip มานะ แต่ว่าผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า Mudkip เนี่ยเวลมันยังน้อยอยู่นะครับ มันเวลห้านะ เอาเลยเอาแกสลี่มาสู้แทนนะครับ น่าจะไหว คิดว่าไหวนะครับ ก็เลยนำน้องออกมา เป็นไงทีนี้ มันมีแต่ท่าแบบท่าผีนะ แต่ก็เข้าอยู่นะครับ เพราะน้องน่าจะเป็นธาตุน้ำนะ ถ้าน้องเป็น normal หรือว่าเป็น normal น้ำที่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะตัวนี้ แต่ว่าก็ใช้ท่าเลียไปเรื่อยๆนะครับ เลียนี่เป็นมีแบบทำให้ติดชาด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันติดชาได้ยังไงนะครับ โอเค นี่ก็ติดชาละ มาได้เวลาจับแล้วท่านผู้ชม อ่า เป็น เกสบอลแล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ จบไปตัวแรกของเรา เดินผ่านหมู่บ้านยิมพืชนะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรนะ มาขโมยแบบก้อนฟางนะ เอาไปทำขนมปังนะครับ เดินมาสักพักนะครับ ก็มาเจอนกนะครับ ซึ่งนกตัวนี้คือแบบปาบอลแทบตายนะ ไม่โดนสักทีนะครับ ตอนนี้ก็โดนละ มาเวลห้านะ ผมส่ง Mudkip มาสู้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน่าจะสู้ไหวนะครับ คิดว่า Rock Smash ใส่รัวๆ อ๋อตอนนี้ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อให้เลือดแดงๆนะ ตอนนี้คือเรามี Quick Ball นะ แต่ว่ายังไม่ใช้นะครับ คิดว่าน่าจะหาหาตัวง่ายอยู่นะ ก็เลยแบบเก็บไว้ก่อนนะครับ มาเอาเป็น Ultra Ball นะ จะให้แบบโอกาสจับจะได้สูงๆเลย ไม่อยากเสียเวลามากนะครับ โอเค เรียบร้อย ได้นกไฟมาละ ตัวนี้บอกเลยว่าเท่แน่นอนนะ ถ้าร่างสามนะครับ ก็เก็บน้องไว้นะ ต่อมาก็มาจับเจ้าตัวกระรอกนะครับ ซึ่งตัวกระรอกนี้ก็จะมีประโยชน์ในการจับโปเกมอนเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะมีท่าที่แบบลดเลือดศัตรูแบบทีละครึ่งทีละครึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์แน่นอนนะสำหรับในการจับโปเกมอนนะครับ เราต้องไปปั้นน้องด้วยนะ เออ คุณมีประโยชน์นะก็มีตัวหนึ่งที่แบบตีแล้วเลือด monster ฝั่งเขาเหลือเลือดเหลือหนึ่งอ่ะ เอออันนั้นก็ดีเหมือนกันนะ ต้องตามหาตัวที่มีท่านี้นะครับ มันเจอเจ้าตัวอาบรานะครับ ซึ่งอาบรานี้มันจะมี skill Synchronize นะสำหรับการเปลี่ยนนิสัยโปเกมอนให้เราแบบตามที่เราต้องการได้นะครับ แต่อันดับแรกเราต้องจับเจ้าตัวอาบรามาให้ครบทุกนิสัยก่อน เราจะได้แบบมาเลือกใช้นิสัยต่างๆได้กับโปเกมอนที่เราต้องการนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมเคยดู YouTube มา กลับเข้ามาอีกแล้วนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เก็บไว้ก่อน ดึกแล้วนะครับ ก็มาเจอหมู่บ้านพอดีเลยนะ ได้เวลาโดเตียงชาวบ้านนะครับ ไปวันๆ เฮ้ย Quick Ball ว่ะ ของดีนะเนี่ย เอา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 อันนี้คืองงกับตัวเองเหมือนกันนะ เขาเรียกว่ายังไม่สนิทกับร่างกายตัวเองนะครับ การกดแบบเมื่อกี้นะ โอเค ก็หลุดของไปเรื่อยนะ ตามหมู่บ้านนะ ก็ของค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ได้ข้าวมากินฟรีอีกโอ้โหอิ่มหนำสำราญ เข้าปราสาทมาก็มาเจอกับมงกุฎนะครับ ซึ่งมงกุฎนี้สามารถทำเงินให้เราได้เยอะมากนะ ถ้าเราเอาไปขายนะครับ แนะนำว่าถ้าเจอปราสาทแบบนี้นะ หรือโบสถ์แบบนี้นะ ให้เราเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาหามงกุฎนะ บางที่ก็มีมงกุฎนะ บางที่ก็ไม่มีมงกุฎนะครับ ต้องเสี่ยงดวงกันเอาด้วย ขั้นตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะ แค่อยากจะสร้างบ้านนะครับ เพราะว่าของมาเตรียมตัวนะ ก็เลยต้องแบบสร้างกล่องสร้างอะไรไว้ไว้เก็บของนั่นเอง เออ ประมาณนั้นแหละ นี่นะ เป็นไงบ้านผมนะ สวยปะโคตรสวย โอ้โห สุดยอดเลยอะมาครับน้องๆ ได้เวลาปล่อยน้องๆนะครับ ออกมาเล่นในบ้านเรานะครับ นี่มา เอาออกมาให้หมด ทุกตัวเลยนะ บอกเลยว่าบ้านเราอบอุ่นแน่นอนนะครับ อยู่กันเยอะขนาดนี้นะ อบอุ่นจนอึดอัด ตุ้ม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  Anomaly Thailand อ๋อ พี ซี นะ ตั้งไหนดีวะ เต็มบ้านละเอาตั้งนี่แล้วกันนะครับ มีพิกาจูแล้วก็อาบรานะ อยู่ในนี้อยู่นะครับ มันก็เก็บน้องไว้นี่แหละนะ คงไม่ได้ใช้นะครับ ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะ ยังไม่ค่อยมีความรู้นะครับ ด้าน อันนี้สักเท่าไหร่